สวัสดีค่ะ กุ้งจาก kungpunk blog นะคะ ก็วันนี้กุ้งจะมาทำเมนู ยำแล้วก็เมนูหมักทอดนะคะ โดยใช้น้ำปลาร้าปรุงสุกที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้นะคะ ก็คือน้ำปลาร้าปรุงสุกของคุณแม่บุญล้ำนะคะ ก็เป็นน้ำปลาร้าปรุงสุกที่เป็นของดีของกาฬสินธุ์นะคะทำมานานแล้วกว่า สี่สิบห้า ปีนะคะ ก็จะมีสองสูตรด้วยกันนะคะ คือสูตรฝาแดงและสูตรฝาเหลืองนะคะ โดยมีสโลแกนการจำง่ายๆว่าฝาเหลืองใช้แกงนะคะ ฝาแดงใช้ยำตำผัดค่ะ ทั้งทั้งสองฝานี้นะคะ เป็นสูตรปลาร้าโหน่งหมักแบบธรรมชาติจะมีกลิ่นโหน่งชัดเจนนะคะ ก็ผลิตมาจาก วัตถุดิบคุณภาพดีนะคะ แล้วก็มีการฆ่าเชื้ออย่างดีนะคะ ส่วนเมนูวันนี้ที่กุ้งจะทำนะคะ ก็จะเป็นยำขนมจีนทะเลนะคะ แล้วก็ อกไก่หมักน้ำปลาร้านะคะ เดี๋ยวเราไปทำอกไก่กันก่อนเลยค่ะ ค่ะสำหรับเมนูหมักนะคะ กุ้งจะใช้ อกไก่นะคะ ที่หั่นเป็นชิ้นแล้วนะคะ โดยจะใช้สูตรไหนหมักก็ได้นะคะ หมักได้ทั้งสองสูตรเลย ไม่ว่าจะฝาเหลืองหรือฝาแดงนะคะ วันนี้กุ้งจะลองใช้ฝาเหลืองในการหมักนะคะ ก็ก่อนอื่นเราก็ต้องเขย่า แล้วก็เปิดฝาเลยนะคะ กลิ่นหอมมากนะคะ ค่ะเมนูนี้นะคะก็จะเป็น ยำขนมจีนทะเลนะคะ โดยใช้ น้ำปลาร้าปรุงสุกแม่บุญล้ำสูตรฝาสีแดงนะคะ ค่ะสำหรับการทำทั้งสองเมนูนี้นะคะ กุ้งใช้วัตถุดิบหลักที่เป็นตัวชูรสชาติเลยก็คือสองตัวนี้นะคะ ซึ่งวิธีการทำก็ง่ายมากๆ รสชาติก็ออกมาดีมากๆนะคะ กุ้งเองนะคะก็ทำอาหารไม่ค่อยจะเก่งนะคะ ก็คือง่ายๆเลยก็คือเทลงไปผสมกับยำกับการทำแกงการทำน้ำ ผัดอะไรหรือหมักอะไรค่ะ มันง่ายมากๆเลยนะคะ ตรงคอนเซ็ปต์ที่ว่า คนกินแซ่บแซ่บครับ คนทำมักหลายนะคะ ก็ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมตัวนี้เขามีสัญลักษณ์ของฮาลาลนะคะ อิสลามสามารถทานได้แน่นอนนะคะ แล้วก็มีอย.ถูกต้องนะคะ ผ่านกระบวนการผลิตที่มีคุณภาพสูงนะคะ สำหรับใครที่สนใจอยากจะสั่งซื้อนะคะ ก็ติดตามได้ที่ Facebook นี้นะคะ กุ้งจะทิ้งเอาไว้ให้นะคะ ตรงนี้ แล้วก็อยู่ที่ใต้ใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้นะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ อ๋อ